ต่อไปไปติดตามเหตุไม่คาดฝันที่จังหวัดภูเก็ตครับ ที่จังหวัดภูเก็ตครับเจ้าหน้าที่เร่งค้นหาร่างชายชาวพังงากระโดดสะพานคู่ขนานสารสินลงทะเลขณะนี้ยังไม่พบร่าง ความคืบหน้ากรณีวัยรุ่นชายครับขี่บิ๊กไบค์แล้วโดดสะพานศรีสุนทรเมื่อวานนี้นะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำภูเก็ตยังร่วมกับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตและกู้ชีพอบต.ไม้ขาวนำเรือยางกระจายกำลังออกค้นหาร่างนายปิยณัฐกำเนิดอายุ 25 ปีเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านบางจันครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ยี่ห้อ BMW สีแดงทะเบียน 1 กง 1141 ภูเก็ตมาจอดบริเวณกลางสะพานท้าวเทพกษัตรีสะพานคู่ขนานกับท้าวศรีสุนทรและสะพานสารสินจากนั้นได้มีการกระโดดจากสะพานดิ่งจมหายลงไปในทะเลโดยมีคนตกปลาครับได้ยินเสียงคล้ายกับของหนักตกลงจากสะพานจากนั้นก็ได้มีเรือสปีดโบ๊ทขับผ่านมาและพยายามที่จะช่วยเหลือแต่ก็คว้าไว้ได้เพียงหมวกกันน็อกเท่านั้นจนร่างของนายปิยณัฐจมหายไปในทะเลท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราด
โดยทีมค้นหาพยายามกันอย่างต่อเนื่องทั้งผิวน้ำตลอดแนวใต้สะพานแต่ก็ไม่พบวี่แววประกอบกับบรรยากาศปิดไม่เอื้ออำนวยโดยมีญาติต่างมารอด้วยความหวังที่จะพบร่างของนายปิยณัฐส่วนสาเหตุของการกระโดดสะพานนั้นนะคะก็ญาติยังไม่มีใครเปิดเผยค่ะ